ท่วมบางอันนี้ท่วมหลังคา
ป้าที่โทอีหลีนี่
เออบาง
อือ
บางที่คนอันนั้นบางโควิด
ผู้เฒ่าว่าพอกันตื่นกันตื่น
ปีสองพันสิบเก้า
แม่นบ่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำท่วมฮอดหลังคา
นี่แหละหลังคา
เออ
ไก่ว่าซั่น
ว่า
เหมาะ
ว่าเวลาท่วม
จังซั่น
ท่วมหลังคา
แล้วไปอยู่ไสล่ะบัดนี้
ไปอยู่ผุนอยู่น้องขดันอยู่ทางขดัน
โอ้เครื่องเอาไว้เพิ่งพุ่นแม่นบ่
เครื่องหันเอาขึ้นขึ้นขั้ว
เดี๋ยวที่การน่ะอยู่
ค่ะปีที่แล้วนี่มันท่วมซ้ำใดปีที่แล้ว
ปีที่แล้วบ่ได้ท่วมมีแต่ท่วมแต่ให้นะ
อืม เออเออเออ
เอาขึ้นขวนไว้อยู่เทิงพุ่น
เออเอาขึ้นขั้ว
โอ
ตัว้สำคัญได้ใส่พวก
กะรถจักรรถหยังก็ท่วมเบิดรถไถรถอันนี้ท่วมเบิด
บ่ได้ได้จังมา
เออ
เออ
ขี่ได้
บางคนก็เอาอันนั้นข้าวสารก็ยังท่วมทิ่มเขาก็ท่วม
โอ
เออ้
เออ
ก็มันก็มาแปลงใหม่บัดนี้
เอาพื้นน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย
อืม อืมอืม
น้ำท่วมบ้านแม่บ่น้อยตะกี้
อืม
ปีสองพันสิบเก้า
ปีสอง
อืม
ของหนัก
พันสิบเก้า
อ่า
มันท่วมน้ำ
อื
แล้วจังว่าพวกตู้หยอกตู้เย็นมันบ่ตาย
ม
ตู้ตู้เย็นก็แค้นคือก็
บ่
แม่นคือแม่
บ่ท่วม
อืม
ต้องเตรียมไว้บ่หรือจังไดเตรียมไว้บ่
ห้อย
เตรียม
มันท่วมมาแต่ก็กลางคืนบ่ได้นอนได้เมียนของเมียนสิ่ง
โอ
เอ้อ
เมียนของจนบ่ได้นอนได้อยู่ข่อยจนซอกจนเป็นลมไข้ขึ้นค่าที่
เออ
โอ้
นั่นแหละ
เออก็เป็นห้วย
ย่างน้ำเฮ้ยย่างน้ำแกงเมียนของเอาของขึ้น
เออใครขึ้นคาที่แหละ อืมอืมใช่
อืม คันเห็นน้ำขึ้นแล้วก็บ่ได้หลับได้นอนแล้ว
กระแทกอะไร
อืมน้ำขึ้นแล้วบ่ได้รับได้นอน
ดอก เออ
แต่ว่าเรื่องดีเห็นดีว่าซะเนาะว่า
อืม
อืม
มันนั่น
หากแต่ว่าเฮิงจังท่วมเทื่อหนึ่งนี่มันแต่พุ่นน่ะเด้อยู่เพิ่น
เป็นมาจากปีแล้วนี่แบบนี้
สองพันสิบเก้าแหละมันเป็น
โอ
สอ้งพัน
สองพันสิบ
อืม
สิบเก้า
เก้าก็
เก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ประมาณห้าปีเด้เนาะ
ประมาณสี่
ประสาม
โอ้
ปี
ตอนนี้
ยประมาณสี่ห้า
สี่ปี
สี่ปีเออ
หกปีผ่านมานี่แหละ
เออ
สี่
สี่สี่ห้าปี
มันก็บ่ค่อยเป็นเนาะโอ
อืมบ่ค่อยเป็น
เออนั่นๆจะเป็นเถื่อ
้ ป้าโตก็เป็น
มายามบ่น้อยพี่น้อง
แต่ เออแต่ก่อนหัน
ดูดิ
เขาแต่ข่อย
ข้าม ขาวๆนี่ซะแม่
ขาวๆหันก่อนมันกับน้ำท่วมหันแหละ
ไม่ ไม่เก่าท่าซีบ่
ทาสีตัวนี้
โอ้
อันเขาได้สั่นไปย่ำอันนั้นมาแล้วไว้ใส่กับเขาเปลือก
เอาไว้ดอก
เอาไว้เล่า
เหล้าสูงบ่ใส่เหล้า
นี่เด้เราอยู่ข้างนั้นก็สูงต่ำบ่สูงปานใดกันท่วมหันแหละอันนี้เรา
แต่กี้ แต่กี้ค่อยเอาต้องเฮ็ดสูง
เรา
อืม
ไว้เนาะ
เออนี่เหล่า นี่พี่น้องเรา
อันก็ได้พิมพ์ตอนปีน้ำท่วมหันเขา
เออ
เขาคอยกระท่วมแปดสอบ
โอ้แต่
สบิดมอไซค์ไปแล้วพี่น้อง
เออ
บัดนี้อันนั้นน่ะน้ำท่วมท่วมบ่มันค่อยบกบัดนี้
ไปกับบ่น้อย
กัน ตอนนั้นหันพอดีทิศหนึ่งน้ำ
โอ
ทิศหนึ่งยั
มันน่ะ
้
งลงนะ
อืม
บัดบัดไปหาอยู่หากินที่สร้างหาอยู่เออไปอยู่
ไปอยู่พู้น
อืมอยู่พุ่นเด้ไปอยู่พุ่นเด้
เพิ่นก็เอามาให้เด้ผู้บัดผู้มาช่วยเหลือมา
ผู้บริจาค
เออ
บริจาคหั้นก็ได้กิน
อืมมาช่วยเหลือเนาะ
เออเอื้อยน้องผู้อยู่ผู้น้ำบ่ท่วมก็เขามาให้กิน
อืม
เออ
เออบัดนี้เพิ่นก็มาช่วยได้กินน้ำกินมี่กินนั่นน่ะนั่นแหละ
อืม อืม
เออ มีหยังก็กินไปแล้วเนาะ
เออ
เออกิน
ตัวนั้น
พอได้ชีวิตรอดเนาะเอาชีวิตรอด
มัน มันจำเป็นได้เนาะมันนั่นนั่นนั่น
อืม
ภาพธรรมชาติสวยงามผัด
เออ
อืม
ได้อย่างเสียอย่างเนาะ
อืม
น้ำท่วมทั้งสุก่อยน่ะบ่มีภาพธรรมชาติงาม
อืม
หัดคันแม่นบ่ท่วมเลิกหันก็มีอยู่เพียงแอวก็มีเคยเป็นอยู่เพียง
ถ้าแห้งแล้งบ่น้ำบ่ท่วม
อืม
แอวเพียงคอหันม่วน
อืม
อืม
คันท่วมจังซั่นหันม่วน
เออ
ม่วน
ซะ
เออเออ
เหรอ
เออ
เออ
ม่วนม่วนแหละ
ม่วนตึกสะดุ้งตึกหยังเนาะ
เออ
ตึกสะดุ้งตึกหยัง
อ่ะคันมันมาส่ำใดก็ต้องเตรียมไว้ก่อนเนาะ
เออ มาปีนั้นหั้นแหละมันหนักแรงมันบ่ม่วน บ่ม่วนนำแบบว่ามันฝนแรงแล้วก็ลม
อืม
เออลมเออ
เบิดมื้อเบิดวันเบิดมื้อเบิดวันเทิงฝนเทิงลม
จนไข่เนาะเจ้าเนาะ
เทิงน้ำขึ้นมา เออ
เจ้าจนไข่
บัดนี้ไผก็ไผก็บ่ม่วนไผก็เป็นทุกข์แต่กี้หั้นแต่ก่อนหั้นท่วมส่ำเพียงแอวเพียงคอนี่โอ๊ยบ่ได้ทุกข์ปาน
อืม
เออบ่ได้ทุกข์ปานใดเออม่วนเออ
ใดดอกม่วนเออ อันนี้มันลมบ่ขาดสายพอดีสามมื้อ
เออลมบ่ค่ะมันมาเออ
อื
สามคืน
คือ
ม
ลมฝน
ตั้งแต่เกิดมาก็มีมื้อเทื่อเดียว
เออ มีเทื่อเดียวค่ะ
เออ ก็โอเคตั้งแต่เกิดมามีเทื่อเดียว
อืม
แต่ข้อยเกิดมานี่ข้อย
อืม
เออ
เห็นเทื่อเดียวนี่แหละมีลมมีฝน
เออก็บ่ทุกข์เนาะเออก็บ่ได้ทุกข์
ฝนลมแรง
อืม ก็แม่นแล้ววะยังว่าบ้านบ่
แต่ก่อนก็บ่ได้ โอ๊ย ตื่นเต้นดอกม่วนซ้ำหั้นแหละ
อืมอืม
เออ
มีแต่ก็เศร้าอยู่ดอกทุกข์นำแบบว่าควายงัวหั้น
แล้วก็
อืมอืม
เล็กเล็กน้อยน้อย
อืม
อันนี้ไผก็เศร้านำมันฝนนำลมแรงย้านตาย
อันนี้นั่น คันว่าอันนั้นมาก็เกี่ยมงัวควายเอาขามเซ่ไปพุ่นบ่
บ่ห่วงซ้ำของหั้น
อืม
ควายหั้นเอาข้ามเซแต่กี้นางเทื่อก็เอาขึ้นดง
อืม
อืม
ขึ้นดงคัน
อันเอาใส่บักไปบ่ควายน่ะ
บ่ใช้บัก แต่ก่อนแต่คราวบ่มีบักบ่มีเรือหั้นก็จูงข้ามจูงก่อนเวลาน้ำมาแล้วเราจูงขึ้นโลด
เออมันมันลอยบ่ มันก็ลอยน้ำไปบ่
อืม
อืม มันก็ลอยน้ำไป
เออ
อืม
ว้ายเราผู้บ่เคยไปจะคิดว่าจักมันสิไปแบบใด
เอออันนี้เคยเขาบ่เป็นหยังหั้นมีแต่ว่าทุกข์หั้นแหละ
อืม เราเสี่ยวนั่นไปใส่เอาได้เนาะมีน้ำก้อนอยู่บ่
อืม อืมสิเอาไปใส่ผ้าบัก
ข้างหน่อยมีน้ำก้อนบ่หน่อย
น้ำก้อนหั้นเด้มีอยู่
ซื้อน้ำก้อนอยู่บ่
เอาเอากล่องโฟมไปเอาเลยบ่ให้เอา
ซื้อ เอาไป
ครัวมาดิเอ้
เขาคั่วแล้วบ่ เออ
ครัวมา
บ่หน่อย
โฟมหั้นมีอยู่น้อยน้อยโฟม โฟมบางดอน เออป้าให้มันซะให้มัน
เอากล้อง
อืม
เอากล่องเขียวเฮาหั้นเด้โฟมเขียวเฮาหั้นใส่
อืม
เดี๋ยว
เอามาให้จะได้กินมาให้ลาบกิน
เออใส่โฟมเขียวเฮาหั้นมา
ปิ้งอบ
ถังน้ำแข็งเฮาหั้น
ปิ้ง
แล้วก็อบปิ้งที่ไปเอาแบะพี่น้องกับอ่าบ่น้อย
แล้วก็เอา
อืมกินแบ่ได้มื้อนี้แม่มาปักเซกินแบ่ได้พี่น้องเอ้ยเออ
อันนั้นมานำ
อ่าบักเซ่
มาแล้วแม่กินตำบักถั่ว
กินตำบักทั่วกับปิ้งปิ้งเขียดกับอัน
อืม
กดจิรอ
หยังก็ พี่รอเออมาพี่กินเนี่ยนั่นอืม
อ่า
กินแท้
แล้วเพิ่นแล้วมากิน
เปลี่ยนบรรยากาศ
เออเพิ่นแล้วมากิน
เปลี่ยนบรรยากาศ
ผู้ชายเนาะอันนั้น
บ่ยาไผเพิ่นว่าเออ
พอยไพ่ผ้าผ้านำนำฟ้า
ผู้หญิงมานี่กินหยังก็กินอืม
เออ
พญาไพเพิ่นสิกินแบะ
อืมเพิ่นสิกินแบ่
บ่ได้กินบ่แล้วบ่กินบ่เมื่อพี่น้อง
เออ
เพราะว่าเพราะว่านั่นก็ว่าเอาให้ไปซอยแล้วบ่บ่บ่กินก็ไปแล้วแล้วก็เมือ
ขนาดขนาดเจ้าอั่นไปอยู่ปักซองเนาะบางเทิงหนึ่งห้านวิ่งแบะบ่ได้อึดได้อยู่ปักซอง
แล้วก็เมือบัดเดียว บ่
เอ้าบ่ได้อึด
อ๋อยังบ่ได้บ่ได้ถามหาซะนะ
เจ้าอยากกินแบบใด ปลาเลือดก็ยังมีเบิดอืม
บ่
บ่ได้ถามหาซ้ำไปตลาดซื้ออาหารแบบง่ายๆมา
อยู่ซอง
ง่ายๆมากินอืม
เขาจนถามว่าแม่ครัวบ่นี่ว่าซะ
อืม
แม่ครัวบ่สุข่อยเข้าครัวเฮ็ดกินเอง
เออ
อืม
แม่ครัวหยังแม่บ้านยังบ่ได้มาว่าแม่บ้านลาพักสามมื้อ
คำแม่เอ้ยไปซื้อ คันเงินเหลือก็ซื้อแม่ซื้อน้ำก้อนมัน
โดยแหละ
เนื้อน้ำก้อนมา
โดยซื้อแล้ว
อืม เบียร์ก็ถามซื้อเขาเจ้ากินแบบใดเด้
เออ
เขาซื้อมาเขาเจ้าบ่กินซื้อมาเขาเจ้าก็บ่กินอีกเนาะ
เบียร์เห็นเขาเจ้ากินเมื่อกี้ต้องคิ้วขาวอ่ะ
เบียร์กระป๋อง
เบียร์แม่น
เบียร์เบียด
บ่
เอาเขาเจ้ากินเบียร์เวียดบ่
อ่า
อ๋อที่ไปใส่นี้ไปเกี่ยวข้าว
ไปมัดเขา
อ๋อที่ไปมา
คันว่าอันนี้ก็บ่ได้ได้หันจ้างเขาอยู่หันเขาลงลูกจ้างเขาลงก่อน
อ๋อที่ไปมัดข้าว
อ่า
อยู่ตลาดแล้วนะ
ตลาดบ้านน้องหอย
โอ้ไปหอดถูก
บ่อยเฉย
เอาที่ไปนำกันบ่เนี่ย
ไป
อ๋อ
ไป
ได้บ่หมวก
เอาเจ้าสิไปบ่
ๆไป
เออ
ผักก็บ่มี
เนาะอันนี้อันนั้นรถเจ้าให้เจ้าสิเอาไปเนี่ยเพราะว่าหยังเจ้าต้องขนของออกแม่นบ่ล่ะ
เออกำลังออกไป
บ่
เออรถ
เอารถเฮาเพราะว่ารถเฮามันเป็นกระบะดิ เอารถเฮาไป
อ๋อ เออแต่ว่าเจ้าขนของมาเจ้า
เอาขนออกกระบะก็ได้
แล้วก็ขนของคืนเด้อลูกเด้อ
เออเออใช่
โดยโดย
ของของเสียบ่มีเครื่องนึงนะ
อืมโดยโดย
เออ
เออ
ให้อันอาก้อยพาไปหาผู้สาวก่อน
ทางนี้ก็เตรียมอันนั้น
อืม เอาเว้าอีกแล้วจังน้อย
ไป
แล้ว
ก็
ว่าไปตีจังหน่อยเมียเมื่อโอ้
อันนี้ก็เตรียม
ไปพาเมียไปหาผู้สาวเลย
นอนเว้าแล้วนะ
เมียจะว่าคอยเด้อ คอยสิพาจะไปอะไรแล้วจะ ไปบ่
มันจะมีหูรีบ่
โอ้ย
ข่อยบล็อกเมียข่อยไว้แล้ว เมียข่อยบ่ฮู้เนาะ
บ่ว่าบ่เนาะ คอยสิพาจะไป
ไปตามไปตามไปพี่น้อง อาก้อยสิพาไป
เอาแบกก่อน นี่แหละบ้านต่างหลางก็ได้
อ๋อ
เคยมาบ่
บ่เคยจักเทื่อเดะ
บ่เคยจะเชื่อ
บ้านเจ้ามันข้อยเคยไปอยู่พะลานน่ะ
เคยไปแต่พลานบ่
แม่น
ปากซี่เคยมาอยู่บ่ปากซี่
บ่เคย
บ่เคยจะเทื่อ
ลงมาใต้ครั้งแรกเดะนี่เนี่ยมื้อนี้น่ะ
มาแต่ครั้งแรกก็สิเมื่อซะ
จะเว้าบ้านนี้ข้อยก็บ่เมือแหล้ว
เออนะ จะพาพ่อแม่มาลินเพราะว่าสิพาเราเมื่อ เราก็โดดๆเทื่อหนึ่งจักปีเลยเรามา เราบ่ได้มา
เราบ่ได้มานะ
อืม
หากเราบ่ได้มาปากเซนี่หลายปีเดะหาก
อืม
หากเรามาอั่นปากช่องมาสวรรค์นั่นเรื่อยอยู่คุปีอยู่
และเจ้าก็พาเราไปเที่ยว
เออ
ไปไล่สะเบิดกลับอัน นี่ก็
อ่าผู้พ่อน่ะกลับเดือนเดะหลังสงกรานต์พู้นแต่ผู้แม่นี่สิกลับมา ก่อน
อ๋อเพราะว่าละมาก่อนเนาะ
อืมแม่นเลามาก่อน
จะพาเมื่อติอีบ่จัก
อ่า
บ่
ฮะ
มันพาเมื่อติอีบ่
บ่ติโอ๊ยไผสิติ
ปะทะเนาะใส่เสื้อ
เจ้าเห็นข้อยจ้อยก็ข้อยติแหละ จักโลเจ้าน่ะจ๊ะ
หกสิบไป
ฮอดบ่ เฮ้
อ้าวอีหลีเด้นี่
เออ
เจ้าจักโลสี่สิบป้าย
สี่สิบปลาย
ไปว่าแล้วนะ
เลย สี่สิบแปด
ไปหกสิบกว่าบ่ได้เด้อหกสิบสองบ่ได้
เออฮอดเฉยเนาะ
เลือกให้หน่อยครับ
เพื่อตัวเอง
มื้อนี้เจ้าแลนบ่
บ่
ใครเป็นคนแลน เอาเฮือเจ้านี่บ่แลน
ถ้าสิขามเอาเพื่อตัวเองขามขึ้นเอาไป
คักเนาะเฮือยาง
มันตุด
บ่ย้านหัวเนาะ เออย้าน
บ่หัวแต่มันเด้งไวบ่ได้
บ่
มันไปซ่าๆนี่
ย้านแหละ ซ่ากะ
มันจะบ่หนัก
เออ เลิกอยู่นี่ น้อย
เลิกนะ
น้ำเซบ่นี่ครับ
เซโดน
สิโดน
น้ำเซโดน
เออ เซโดน
ผู้ทางเขามาเซ
อัน
ส่ง location ให้
บ่ดีมันส่ง location ให้ ตอนแรกก็ลองไปเบิ่งว่า มันสิมันสิบ่ตั๋วบ่วะ Siri นี่วะ
บ่ตัวแล้ว
เห็นรถเจ้าพอดีหั่นน่ะ
เออ
เออก็เลยจื่อรถ
ประมาณสองคืนแหละ
เออ
ไปเลย
ฮะ ใช่ ว่าหากเห็นหน้าเจ้าเนาะ มาแต่ทหารบ่ หากมาบ่ สี่วัน มันเบาแล้วมันบ่อย
รับเสริมขึ้นไปเลย